การป้องกันแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ของสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ อินเตอริมของยอดมงคล ซี พี เฟรชมาร์ทนี่เป็นการป้องกันครั้งแรกกับผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่นทาคุยะโคกาวะกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ กรรมการผู้ห้ามบนเวทีนั้นเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับชื่อซิมเบเซอร์ เริ่มแล้วนะครับ
ยกแรก
เราสั้นกว่าครับ ถนัดข้างเดียวกันครับ โคกาวะนั้นต่อยยี่สิบสองครับน็อกสิบสาม ไม่เคยแพ้น็อกใครนะครับ มีแพ้คะแนนสามเท่านั้นเอง น่าสนใจมากครับสำหรับสถิติของ ทาคุยะโคกาวะ
และในหนึ่งในสามครั้งนะครับที่แพ้คะแนนก็คือเขาเดินทางมาชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกกับยอดมวยในรุ่นฟลายเวทของเราก็คือเจ้ากรครับคงศักดิ์เล็กไก่ย่างห้าดาวยิมซึ่งแม่ยังไม่สามารถจะน็อกเจ้าโคกาวะคนนี้ลงเลยนะครับเพราะฉะนั้นมาดูฝีมือของยอดมงคล ลูกหลานจากมวกเหล็กสระบุรีครับวันนี้มาโชว์ฟอร์มให้
ประเทศไทยจำกัดคุณอดิเรกศรีประทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหาร ดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ขึ้นยกที่สองแล้วครับ
มาลุ้นกันบนเวทียกสองนะครับเป็นคู่มวยพลาดไม่ได้นะครับทุกยกอันตรายทุกอย่าง โคกาวะนะครับ ดาวโรจน์จากญี่ปุ่นรูปร่างช่วงชกดีไวเร็วยอดมงคลนี่แรงแรงเชียร์เยอะ พละกำลังใช้ได้นะครับไฟหลังชกล่าสุดต้องยอมรับสุดๆของยอดมงคล ซี พี เพชรมาดเลย
ก่อนการชกนี่ผู้ท้าชิงจากประเทศญี่ปุ่นนี่ให้สัมภาษณ์ครับว่าเขาจะมาแย่งเข็มขัดแชมป์กลับไปสู่ประเทศญี่ปุ่นครับจะแก้แค้น
ภาพช้าในยกสองนะครับ ก็ยังจับทางไม่ไม่ติดมากนะครับเพียงแต่ว่าพอได้ทางเท่านั้นแหละครับเมื่อผ่านยกสองไปแล้ว ขอบคุณดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับในฐานะประธานจัดการแข่งขันและผู้ให้การสนับสนุน นักสู้ในเครือข่ายของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่น ขอบคุณตำรวจทางหลวงทุกพื้นที่นะครับขอบคุณบริษัท ซี พี เมจิจำกัดคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์บริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดและคุณประชัยเรียวไพรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ที พี ไอ โพลินจำกัดมหาชน ยกสาม
ชมกัน ครับ ต่างสไตล์ครับคนหนึ่งประเภทบ็อกเซอร์คนหนึ่งสไตล์ fighter ดูที่ว่าของเราจะไล่เขาจนหรือไม่ครับ
ผมก็ว่านั้นขาไวนะครับ footwork ดีครับ
ครับ
เขาจะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆซ้ายสลับขวาเกือบแล้วครับเกือบเข้าทางแล้วครับ
ต้องยอมรับว่าไวมากเลยมันหน้านี่รบกวนเร็วสายตาดีนะครับโคกาวะ แต่ว่ามาดูว่าความแข็งแรง
บริษัทไทยเสงยนต์การเกษตรจำกัดบริษัทบุญส่งโอสถเด็กในพานทองจำกัด บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด นายห้างวินัยวินและผู้ชม
มา สายตกสายตกไม่ได้นะครับทางยอดมงคล
เรียกว่าต่อยพลางถอยพลางนะครับโคกาวะ รอจังหวะแล้วบวกแล้วถอยบวกแล้วถอยบวกแล้วถอย
เขาหนีเร็วแหละครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ความพยายามแล้วก็อยู่ในเกมครับเพราะว่าแหมไปหงุดหงิดกับลีลาประเภทไปหัวเข้าบ้านแล้วมันจะหงุดหงิดแล้วครับเพราะฉะนั้นต้องคุมอารมณ์สักนิดนึงเจ้ากิ๊ก
โอ้โหเป็นมวยที่ต่อยยาก ไวและเร็วนะครับ
ปลายยกสี่แล้วครับชุดนี้เข้ามุมอับแล้ว ได้สองสามหมัดครับ ผลงานยกสี่ครับช่วงปลายยกเป็นช่วงที่เราชกได้หลายหมัดนะครับค่อนข้างชัดเมื่อไล่โคกาวะเข้าไปอยู่ในมุมอับ เขายังออกหมัดชุดได้ดีนะครับแต่ว่าจังหวะถอยจังหวะดึงหลบนั้นก็ยังทำได้ดี ขอบคุณนีเวียฟอร์เมน บริษัทไดเกียวออยล์จำกัดประกันชีวิต เอ ไอ เอ รถมิตซูบิชิเครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนจีเครื่องดื่มเกลือแร่รอยจันดีและบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน
ยกนี้ยกห้านะครับรางวัลที่จะมอบให้มี สามพัน ด้วยนะครับ จากบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยกรุ๊ปนะครับทั้งไม่เต็มนะครับ
เอาละครับครึ่งหลังครับ หนึ่งนาทีหลังนี่ จะเป็นอย่างไรครับโอ้โหไหลให้ไหลชนนิดหน่อยนะครับ หันข้างให้กรรมการไม่ว่าอะไรครับ
เจ้ากิ๊กคงคิดครับหนีได้หนีไปอย่าโดนของผมบ้างละกันเริ่มออกอาการเอียงเหมือนกันครับเวลาโดนหมัดของยอดมงคล
วันที่เจอกับโกกิเอโตะนั้นหนักกว่านี้นะครับหนักกว่านี้
โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ต้องต้องระมัดระวังนะครับซ้ายไม่ตกหมดยกหมดยก
ธนาคารธนชาติคุณมานพสุวรรณดีประธานบริษัทแหลมทองการแพทย์ลาดพร้าวจำกัดเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเวล ยกที่หก
วันนี้ทางแหลมทองการแพทย์ พร้อมทั้งโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับไทยวัฒน์ประกันภัยมิตรธรรมด้วยแล้วก็ เอสชก ก็ต้องยอมรับเหลือกินเลยโคกาวะ แต่ว่า พละกำลังต้องต้องต้อนให้จนนะครับต้องไล่ให้จนกระดาน
เป็นมวยที่เคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับเขาจะไม่ยืนอยู่นิ่งนะครับต่อยแล้วถอยต่อยแล้วหนี เอ้าแล้วก็บวกอีกทีครับบวกอีกทีปลายยก
แล้ววันนี้ทีมงานของญี่ปุ่นนี่มามาแน่นเลยนะครับแล้วกรรมการที่ให้คะแนนนี่ใช้กรรมการชาติเป็นกลางสามสามประเทศเลยนะครับ
ปลายยกแล้วนะครับปลายยก ได้เหมือนยกที่แล้วไหมครับ สองสามหมัดได้ครับ ได้ปลายปลายครับได้ปลายปลาย หนึ่งนาทีครึ่งนั้นแลกกันสนุกเลยครับขึ้นยกเจ็ดแล้วครับเอาละครับเปิดบูแล้วเปิดบูกันแล้วครับ เปิดหน้าท้าดวลแล้วครับ ใครอยู่ใครไปยกนี้น่าจะได้เสียแล้วครับ
เปิดเกมดวลแล้ว ไล่ให้จน โอ้โห ไวมากเร็วนะครับเท้านี่มันก็ติดติดสปริงเลยเนี่ยทางโคกาวะจากญี่ปุ่น
เป็นมวยที่เคลื่อนที่เร็วครับ ต้องมีครับต้องมีสักจังหวะนะครับที่โดนกันแบบจังๆ
โอ้โห
ปักหลักครับชอบเลยครับปักหลักนี่ ปักหลักสู้กันนี่ชอบครับถ้าถอยนี่ แม่มันเหนื่อยครับต้องไล่เหนื่อย
แกไม่หยุดต่อยโทกาว่า หมัดหน้าแกก็แล้วมีหมัดบวกของเราต้องเล่นลำตัวก่อน ให้หนีถอยไม่ได้ถอยไม่ออกเอาทำท่าจะอ่อนแล้วเหมือนกัน
ถึงยกที่แปดแล้วครับขอบคุณบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด บริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัดคุณทรงวิทย์คุณขจรศักดิ์ศักดาพงษานุรักษ์บริษัท ที พี ไอ โพลินชีวอินทรีย์จำกัดบริษัทขายยาเพ็ญภาคจำกัดกรมธุรกิจพลังงานและกระเบื้องหลังคาตราห้าห่วงรวมทั้งตำรวจทางหลวงทุกพื้นที่
โอ้โห ไวจริงๆนะครับ โอ้โหเร็วขยันมากวันนี้ต้องขอบคุณนะครับนายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอเมืองโคราชนะครับคุณไพบูลย์นะครับพฤกษนาเวศ
ปักหลัก ปักหลักแลกกันแม่เนี่ยครับจังหวะจะได้เสียที่เขาถอยดีทุกทีครับ
ในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยครับท่านกนกพันธ์จุลเกษมผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยรวมถึงการกีฬาแห่งประเทศไทยที่สาขามวกเหล็กด้วยนะครับ
ขอจำกัดคุณปนวัฒนกิจเจริญวงศ์บริษัทจงไถเจี้ยนหนิงเอี้ยวเยี้ยกรุ๊ปจำกัด บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดกรมจัดหางานและบริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัด
อันตรายมากเลยวันนี้คุณสายชนนะครับชัยพัสกุลจากบริษัทจงไทยเชี่ยนหนิงเยี่ยเยี่ยกรุ๊ปมีรางวัลอีก สามพัน นะครับนอกเหนือจากคุณชูชีพตรีโภคาด้วยครับ
ยกที่เก้าครับยกนี้ ใครจะสร้างผลงานได้ดีครับ
ครับ
มาเข้าสู่ช่วงปลายเกมแล้ว
วันนี้ครับก็ต้องขอบคุณครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์ก็มอบกำลังใจให้กับยอดมงคลครับเป็นทองคำสิบบาทพร้อมด้วยบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์อีกสิบบาทครับ
เริ่มมีอาการเอียงเล็กน้อยนะครับโคกาวะ ในวัยยี่สิบแปดนะครับ เรา ยี่สิบห้าแล้วนะครับ โอยี่บริษัทแสงไทยไม่ได้ขึ้นจำกัดคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัทปรินสเปเชียลโรงพยาบาลเปาโลโพเรียนผลโยธินเอาแล้วครับเข้มข้นแล้วเข้มข้นแล้วครับ
โอ้โหดู ไม่อันตรายใครดีใครอยู่แล้วนะครับใครพลาดใครลงแล้วยกนี้โอ้โหแกต่อยแกต่อยไม่เลิกเลยนะครับโคกาว่า พวกเราพวกเราหนักๆเอาเข้า
กัดฟันครับยืน ยืน
เรา
ปักหลักแลกกันเลยครับวัดได้เสียเลยครับเอาครับวัดดวงครับ สู้กันแบบวัดดวงแล้วนะครับ
ถ้าเราไปปิดไม่ได้นะครับถ้าไม่ออกหมัดนี่ แกเหวี่ยงตลอดเลยที่นี่นี่นี่แกแกต่อยแบบ โอ้โห
ได้ช่วงที่ยาวนะครับแล้วก็เป็นมวยขยันออกหมัด น้ำหนักไม่เท่าไหร่ครับ
โอ้โอ้โอ้เอา เบียดติดเล่นแรงเล่นเล่นแรงวัดดวงเลยนะครับว่าเอาเล่นลำตัวขวาบนเอา เริ่มจะเริ่มเอา
หลายท่านนี้อาจจะ
ติดไปเรื่อยนะครับ
อยากเห็นยอดมงคลแสดงปาฏิหาริย์นะครับ
เอา
เหมือนคราวที่แล้วได้แชมป์ภาพช้าในยกที่แล้วนะครับเข้มข้นทีเดียวครับ เกือบจะประสบความสำเร็จแล้วนะครับสำหรับยอดมงคลในการป้องกันตำแหน่งครั้งแรกเพราะว่าอาการของโคกาวะนั้นอ้าปากนะครับ เมื่อโดนต่อยตัดลำตัวมากขึ้น ทำให้การเคลื่อนไหวของโคกาวะนั้นช้าลงแล้วขอบคุณคุณชยพัฒน์มหาวรสิทธิกุลนะครับ โรงแรมสยามโซไซตี้
เอา
เอ เจ ดี วี ดี และยกที่สิบเอ็ด
เอาเหลืออีกสองยกยกนี้ยก
ลุ้นกันต่อครับจบไม่จบ
ยกนี้ยกมา
จบยกนี้และจบยกสุดท้าย้
โอ ใหญ่แล้ว
พักจะป้อแป้แล้วครับผู้ท้าชิงโอ้โห
ครับ โอ้โห
กำลังขาครับกำลังขากรรมการว่าอย่างไรครับ
ลำตัวลำตัว
ไม่นับนะครับไม่นับยังเปิดโอกาสให้เอาแล้วครับ
ลำ ลำตัวลำตัวอย่างเดียว
หวังว่า
เล่นล่างอย่างเดียวลำตัวอย่างเดียวต่อยโอ้
เจ้ากิ๊กจะสร้างประวัติศาสตร์ได้อย่างไรครับ
เริ่มใจ
คราวที่แล้วน็อกยกที่สิบสอง ป้องกันครั้งที่แรกครั้งที่หนึ่งวันนี้น็อกยกไหนครับ
อ้าว
ยังเอาไม่อยู่ครับยังเก็บไม่หล่น ทาคุยะโคกาวะแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของสภาพร่างกายครับกล้ามเนื้อฟิตจัดยกสุดท้ายแล้วนะครับ การป้องกันตำแหน่งครั้งแรกของยอดมงคล ได้แชมป์มาด้วยการน็อกคู่ต่อสู้ยกนี้ครับดูครับ
เอาแล้วครับมา
จะเกิดอะไรขึ้นครับ น็อกอีกครั้งหรือเปล่าครับ ถ้าจะน็อกยกนี้นี่จะเป็นตำนานที่เล่าขานไปอีกนานนะครับ ยกสุดท้าย ปิดบัญชีโคกาวะยกนี้ได้ไหม
โอ้โหแฟนๆเชียร์หนักแน่นเลยครับ
ปิดบัญชีโกกิเอโตะยกนี้ครับที่ชลบุรียี่สิบเก้าพฤศจิกายนปีห้าหก แม่ ผู้ท้าชิงนี่หัวใจ นี่พลังปลาดิบแท้ๆเลยครับ
เลือด
ยืนอยู่ได้สิบสองยก
ชกจากสองชาตินี่เลือดนักสู้ด้วยกันแหละครับ
เราก็ต่อยจนล้าแล้วครับยอดมงคล ดูเลยครับออกไม่หยุดครับหมัดของโคกาวะ เข้าเริ่มเดินครับเหมือนจะรู้ตัวเหมือนกันนะครับว่ายกสุดท้ายแล้วถอยไม่ได้ เนี่ยครับหมัดตั๊กแตนครับ ต่อยได้เยอะมากครับ น้ำหนักหมัดไม่น่ากลัวครับแต่ว่าท่าทรหดของเขานั้นเหลือเฟือ ต้องไม่รับนะครับต้องไม่รับต้องไม่รับครับบล็อกให้ดีครับ บล็อกไม่ดีแล้วครับแม่นแม่นครับ แม่นแม่นครับปลายปลายนี่แม่นแม่นครับ แม่นแม่นครับ เราโดนครับ โดนขวาต้องถอยไปเหมือนกัน
ต้องยอมรับครับเป็นการป้องกันแชมป์ที่ตื่นเต้นมากครับนี่เป็นแชมป์เส้นใหญ่นะครับของสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ
ยกนี้เรารับมากไปครับ
สวยครับเจ้ากิ๊ก
ต้องเอาคืนบ้างครับปลายยกแล้วต้องเอาคืนบ้าง บล็อกให้ดีครับบล็อกให้ดี
ของเขาก็หมดแรงแล้วครับตรงนี้ต้อง
ลาไปแล้วครับ
ต้องชื่นชมทั้งคู่แล้วครับใส่กันมาเต็มเหยียดทั้งสิบสองยกเลยทีเดียว
โอกาสครบยกนั้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับครบยกครบสิบสองยก โอ้โหเรารับเรารับเยอะไปครับยกนี้
เนี่ยครับ
แฟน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 คลับตกใจนะครับ ใกล้ยุติแล้วครับ ความตึงเครียดเริ่มผ่อนคลายครับ ปลายครับ อีกครั้งครับโดนเต็มเต็ม
สวยครับแล้วกิ๊ก
ไม่ครับ มันโดน โดนนั่นโดนเต็มครับแต่ว่ายกนี้เราออกหมัดน้อยไปหน่อยครับ เอ้าโดนซ้าย
โอ้เอาแล้วแกว่งแกว่ง
เราแล้วครับลงแล้ว
โอ้โห
ลงไม่ลงครับ ไม่ยังไม่ยังอยู่ครับลงไหม
โอ้โห ต้องเกียร์
ลงไม่ลงครับยกสุดท้ายครับรับได้ไม่ได้รับได้ไม่ได้ครับ รับได้ไม่ได้ครับยกสุดท้าย ยกสุดท้าย รับไม่นับครับ นับไป นับหรือเปล่าครับ
โอ้โห โอ้โหคู่ดูเดือดประจำปีครับแม่ต้องบันทึกไว้เลย
ไม่น็อกครับ ไม่น็อกครับน็อกไม่ลงครับ เกือบแล้วครับเกือบสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งครับยอดมงคล พักเหนื่อยครับพักเหนื่อยครับสั่งน้ำเลยครับยกสุดท้าย ตื่นเต้นนะครับเกือบจะเป็นวินาทีสำคัญอีกครั้งของยอดมงคล ที่จะปิดเกมด้วยการป้องกันแชมป์ แล้วน็อกผู้ท้าชิงได้ในยกสุดท้าย แล้วก็พี่เลี้ยงเทรนเนอร์สตาฟโค้ชคงวางแผนแล้วครับเพราะว่าคะแนนสิบเอ็ดยกเราน่าจะเหลื่อมๆนะครับเมื่อถึงยกที่สิบสองก็ไม่จำเป็นต้องแลกแต่ว่า หนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับมันต้องแสดงฝีมือแสดงพลังอะไรกันบ้างก็ นี่ก็เป็นความหวังของแฟนที่ติดตามชมครับสุดท้ายยอดมงคลก็แสดงให้เห็นถึงท่าทรหดของเขาความเป็นนักสู้เพื่อที่จะต้องการป้องกันแชมป์ให้ได้นะครับนี่เป็นช่วงสองนาทีแรกนะครับแต่ว่านาทีสุดท้ายของยกที่สิบสองนั้นต้องถือว่าต้องปรบมือให้กับเจ้าจิ๊กนะครับยอดมงคล ซี พี Freshmart เดี๋ยวกลับมาประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการ พักอีกครั้งครับ
สามท่าน กรรมการเปียลูจิป๊อปปี้ ให้ยอดมงคลหนึ่งร้อยสิบสี่โคกาวะหนึ่งร้อยสิบสี่ กรรมการวันซูยูให้ยอดมงคลหนึ่งร้อยสิบห้า โคกาวะหนึ่งร้อยสิบสี่ กรรมการดิเรกมิเลแฮมให้ยอดมงคลหนึ่งร้อยสิบหกโคกาวะมวยญี่ปุ่นหนึ่งร้อยสิบสามคะแนนว่า The winner Red Corner ยอดมงคล ซี พี เฟสมาร์ท ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านแม่ทัพภาคที่สองท่านพลโทชาญชัยผู้ทองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านดรวินัยบัวประดิษฐ์ท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์วันนี้ให้เกียรติคาดเข็มขัดแชมป์ ในรุ่นฟลายเวทของสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ ให้กับ ยอดมงคลนะครับ ซี พี เฟสมาร์ทนะครับต่อยแบบดุเดือดแล้วก็ทำท่าต้องยอมรับว่าเจียนไปเจียนอยู่ด้วยกันเลยนะครับ และเป็นฝ่ายชนะคะแนนสองเสียงนะครับอีกเสียงหนึ่งก็ เสมอเป็นอันว่าของเราเป็นผู้ชนะสองเสียงนะครับคือหนึ่งร้อยสิบหก สิบสามแล้วก็หนึ่งร้อยสิบห้า สิบสี่นี่นะครับวันนี้ต้อง